ตอนนี้มีช่างแต่งตัวแต่งหน้าประจำตัวแล้วนะคะ
จากศรีสะเกษเลย
ค่ะ ค่ะจากศรีสะเกษค่ะเงินเดือนก็สองพันกีบ ไม่มีเงินเดือนให้ค่ะ
ขนมห่อหนึ่งกับพ่อกินดอกสองพันกีบ
รองเท้าผ้าใบหนูอยู่ไหน
อยู่บนรถค่ะแม่พึ่งคะไม่เห็นกระเป๋านะคะ
กระเป๋าอะไร กระเป๋าแดง
กระเป๋า ค่ะ
หรือว่าพ่อเอาไปเก็บไว้
หนูไม่ได้เก็บกระเป๋าแดงตรงนี้นะคะหนูจำได้
ในห้องหรือเปล่า พ่อได้เอาเข้าไปห้องไหม
ต้องให้ยายบนขยับเข้าให้อยู่ค่ะ
เอายางมัดเลย สบายมาก ง่ายๆเอง มันเขาจะได้มีจุดจำไง
อ่า
วาย
โอ้ธิดาลาวมาแล้วยางยุ่มหัวมาเลย
เอายางมัดยุ่มไว้เลย
บัว โอ้คนตาเข้าตาอีกแล้วมันยาวบุด
มา
สั่งมาแต่ไสนี่ช่างแต่งหน้า
มาจากศรีสะเกษค่ะ
แม่นบ่สั่งโดยตรงเลยบ่
โดยตรง
ค่ะโดยตรงค่ะ
หนึ่งล้านวิวช่างมาเลยเห็นไหมนี่
<laughs> มาจากเขมร
มาจากชายแดนนั่นนี่
ชายแดนเขมร
มันฉลองไหมเนี่ยล้านวิวเนี่ย
เอาไปติดสิ
สลองล้านวิวค่ะ
ฉลองล้านวิวเลยนะ
ตั้งหน่อยก็ไปไปติดสติ๊กเกอร์น่ะ
ช่างแต่งหน้ามาเลยสลองล้านวิว โอ้ติโทบ่ธรรมดาตัวนี้ยังน่ะพอเพลงมันเอวก็มีมานี่ คือเท่
เบิ้งถือถุง
เอ้า บ่กินแล้วซื้อบ่ได้บ่
อืม
โย่เอาเสียเงินกินได้ซื้อ
ฉลองล้านวิวขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทั่วโลกที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มารับชมให้กดไลค์กดแชร์วันนี้จะแต่งหน้าไปรำถวายแม่ตะเคียนค่ะ
หนึ่งล้านวิว
ค่ะหนึ่งล้านวิว
วันนี้วันที่
วันที่ยี่สิบ
ใช่เหรอ
ค่ะ
วันที่สิบเก้า
ยี่สิบ
อ้าว
เอ้าเหรอ
ค่ะทิชชู่เปียกอยู่ตรงที่วางเท้า ไม่ก็ต้องเช็ดออกก่อน
แต่งหน้ามันสิไปรำถวายแม่ตะเคียน
อืม ช่างแต่งหน้ามือสิ
ไป
ไปประเทศจีนปีนั้น ร้านเคยมัน แล้วสร้างนำเบียร์ต้องกินดิน
เดี๋ยววันนี้จะให้ พี่อะไรนะคะลืมแล้ว
นั่น
พี่ไอ
เอาพี่ไอซ์กำลังจะบอกว่าพี่ไอ <laughs> พี่ไอทำผมให้ด้วยนะคะ เป็นผมที่สวยมาก
ติดแล้วบอกค่ะ ขอบ้านถามผมมาที่ถ่ายเป็นตัวเด็กติดของเด็กไหม
จะไปหาใคร
ไปหาพี่หมูอิงค่ะ
นั่น โอเค สวยแล้ว
แค่นี้นะเนี่ย อันนี้คือแป้งไคโอค่ะ
ฮะ
ลงทาแป้งไคโอค่ะ
แป้งไคโอ
ทานิดนึงก็ได้
ที่เป็นในบัตร
ทอกทอกแปะแปะแปะ
ถอกเหรอ
ค่ะทอกแปะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะแปะแปะนิดนึงค่ะ
มีเรื่องอะไรมาค่อยบอก
ปีไปก็เป็น
แป้งไข่อ้อนักร้องทุกคนต้องมีติดตัวไว้นะคะ ก่อนจะออกงานต้องทาค่ะหรือก่อนจะไป
ปกติ
ไปเล่นคอนเสิร์ต
แป้งไข่อ้อเพิ่นค่ะ
แล้วแต่ของเล่าเลย
แม่ใครเอาคะเข้าได้นะเข้าได้ เดี๋ยวให้น้องธิดาธิดาลาวรีวิว
เกียรติเจ้าปีไปเล่าก็ได้นอนเล่า
นั่น
เราจะไปนอนชมบรรยากาศเทือกเขาอากาศเย็น
ข้อห้ามของไคอ้อเยอะมากๆนะคะ
โอ้แต่ว่าเย็นสิหมองคนประเทศลาวมัน
แต่จำได้ทุกอันค่ะ
เขาหลาย จะเอาภูเขาเป็นเขาหลาย
ตาม
นี่
ที่มัน
ต่อไปอะไรอ่ะ
มีแปรงฝุ่นค่ะ
แต่มันต่างเอียงจากอันนี้
อันนั้นคายอ้อไง
อ๋อ อันนี้ใครอ้ออันนี้แม่งฝุ่น
<laughs> อันนั้นแป้งคายอ้อ
ตามใจของหอดพอดีเนาะ
ว่า สั่งมาโดยตรงพุ่นว่า สั่งมาจากเขมร
เขมรค่ะ
เทศเล่าโดยตรง
ชายแดนนะ
จ้างมาจากชายแดน
มาสืบมาสืบ
ศรีสะเกษ
อยู่ในบ้าน
เกษียณแล้วเป็นอิสระเป็นนอน
ค่ะ
ฟังเล่าจาก
ได้เลยค่ะ
ซื้อบ้านแล้วเนี่ย
โอ้ย
อาเทียได้เมียเล่าจะคนนะ
เฮ้ยอ่ะ
อืม
เนี่ยอยู่นั่นแหละ
สวัสดีครับ
เนี่ยอยู่นั่นแหละ
แขนฟอง
จะปาก
พูนพูน อยู่ข้างคอกเป็ด ข้าง
ออกปากเลย
เออเอาออกให้ได้นะไก่
ใส่ดังต้อง
ถ่ายวิดีโอยาวทาง อันนั้นน้อยถ่ายวิดีโอทางขวางนั่นน่ะ
ไอ้ซัดแบบ
เออถ่าย